สบายดีพี่น้อง เตรียมอาหารให้ช่างเนาะจ้ะ เสนอเมนูซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้เผา
เขาหาเขาดอก
เออ บ่ยากดอก จั่งบ่ยากถือ
กูมือกูข้านถือ
แม่ย่าก็มาแล้วพี่ป้าลุงเอ้ย มาแต่รวม
ป้าพากระลุกกระล่านอยู่ เช็ดแต่งัวนี่ หญ้าบ่มีสิกินนะฮะ คือว่าอีหลีสิบ่ออกแล้วนี่ว่ะ เป็นในใจ
ฉันบอกมื้ออื่น กิน ใส่ตำบักหุ่งด้วยเนาะ มะกะทินนี่ หญ้ามาแต่เฮือนพี่สาว หยิบลงไปให้ช่างแล้ว หม่องใดนี่ก็พอได้กินกับซุปหน่อไม้ เอาไว้แกะไว้ใส่ตำบักหุ่ง มื้อนี้ซุปหน่อไม้ปิ้งอันลิ้นหมู ช่าง
สูงเขาเจ้าจะต่อตึกบ่
จังว่า ถ้ามันสิเป็นสูง เด้มันก็หลุดลื่นจากกันหลังคาใหญ่อยู่
เป็นมันเห็นบ่ฟ้าเขาไปเนาะ ฟ้ามันจะนี่
เดี๋ยวเขาก็เพื่อสิแล้วฮ้อนเขาก็ว่า โอ้ย พักกินข้าวก่อน ทันว่าน้อยก็นอนแล้ว อีกหน่อย ช่างกินข้าวแล้ว แมงวัน นอนแต่เฮิงเติบแล้ว ทันว่าน้อยก็
แต่ว่านี่
ไปตื่นแต่เช้าได้มื้อนี้ อ้าว จกนำกัน
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
กินข้าว
กินข้าว
สบายดี กินข้าว กินข้าว
หลงมาแดกตับเลย
ปลูกงัวอยู่บ่
งัวบ่ได้ดื้อเข้าไปหามันก็กินตามภาษามันนะ
ว่า พวงมันเหรอ
ก็เย็นคือกัน
หึ
กูก็เย็น นี่ฮ้อนฮ้อนนะฮ้อนอันนี้ตะปูคือ อายมันขึ้นมามันก็ผัดเข้าไป
อ่ะบอกลูกฟังแบบนี้เลย ลูกตั้งพักกันแฟง
กินแล้วนะครับสิพาเอางัวไปกินน้ำ
อยู่หัวบ่เป็นหนอนบ่
อืม
เคยอยากลงไปกินคู่มือบ่เนี่ย
ให้มันเดือด
คือมันไม่กระแทกเลย ก็คือตอนไง สองคนอยู่ในโทรศัพท์ สองคนบ่เข้าเลยเนาะ
อืม มันก็จะค้าง
ปลูกผักปลูกมันเนาะ
ก็ไผ่มันเว้ยผูกไปนอนเย็นกี่ต่อย
ยามร้อน
นั่นแหละ นั่นแหละมาใบมันบ่มีมันก็ฮ้อน
อืมอืม
เจ๊เจ๊ เอาไป
ไม่ได้เฮ็ดนะเอาไปขายที่ไหน ก็เอา
มันคือบอกมันพายถึงอ่ะ
ได้ได้ยัง
เฮ็ด
นั่น
อะไรวะเนี่ยเอากินเอากินไหนของเขาเฮ็ดเพื่อนก็มี
อืมน้อยเหมือนอยากเฮ็ดก่อ
ของเขา เขา
อยากเฮ็ดก่อมาขายให้นั่นเลย สิ่งจำ
เขาอยู่เรียนเยอะ
รักษาเงินผู้เจ้า
อยู่คือเรื่องแล้ว โอ้ย
หอมกุ้มโอ้ฉันเนาะฉันกินฉันนี่พี่บายข้าวเหนียวแล้ว กินแม่ขายเองเลย กุ้มหรืออย่าง
ไอ้อันนี้
อืม
แม่ทำเลยออกมาเอง
หึ
เนาะ
เอามาตาย
มันกูเยอะ
คนเขานั่น
ส่วนใหญ่เลยมอใครบ่ได้ มอหายบ่
แต่ว่าจะมั้ง
ไอ้ส่วนที่ช่วยมันทำพอให้นอนเนาะ ของนอนทำอย่างพอดีแล้วมันก็จะนอนไว้
ไว้เธอเกิด10 โมงคือเก่า
อยู่ขึ้นเด่นผู้เดียว พ่อก็แม่รับป้าเลย
คือเขาบอกว่านี่นะ มันเสือตีแล้ว นอนรับปาก
อืม
แง่ปากแง่ดังแง่ตา
ตอนมอลมณ์บ่ดีก็ให้เบิ่งโทรศัพท์หน่อยนึง พอมอลมณ์ดีแล้วก็เศร้าดอกมอก็บ่จักเบิ่งดอก
เรื่องหุ่มวง แต่ว่า
เล่นไปแล้วเล่นผู้เดียวแล้วกินไปกินมา
แล้วก็ความสนใจ
รอนะแม่ไปห้องน้ำบอกให้มันลงกับข้าวด้วยนะ เออบ่เบิ่งนำ
อืมฮะ
เอาไปส่งให้แล้ว
หักเอาเลย หักเอาเลยนะไม่ยังไงอ่ะ
โอ้ยไก่น่ะ
ลงคนเอาเนาะ
มัน หนุกไป
ตั้งเอาหัวก็
หนุก
เขาสว่า ก็ได้ทุกเขาอันใหญ่นะแม่นะตัวเดียวกับพ่อปน
ไม่ไม่แล้ว
ไปต่อเขาเดียวเนาะ พวกไก่ป่าเฮือนก่อนเว้ย ไปกิน มีอารมณ์สองกล่อง มันเข้ามากเลย ผมจนจิกนี่ก็ยังถือ
เขาไปจำกุ๊กให้หนูคือมาจำกุ๊กกิ๊ก จำมาหา
ไปดอนเนาะ เขาเลย
ขอเลย
ให้เราซื้อน้ำแข็งมาเลย อืม
ใส่ทองครับทองตะนะ
ต้องจองครับ
อืม
ต้องขายไม่รู้ ดูซื้อหาพันบาท
ซื้อแพ็คมาเลยนะบ่
ซื้อหาพันซื้อหาพันลูกอ่ะ เดี๋ยวซื้อหาพัน
ท้องหนึ่งพันมา
ให้
นี่
แบบจำเลย
ก็จะกินนะพักกินก็จะ
เอาไปกินเราหมักไปสองคนเบิร์ดเลย เอาไปแล้วคน
ต้องรับนะ
บ่นั่นนะ
เปิด
มันก็เป็นเพื่อนจ้ะกล่องบริรับกันเลย
แบนเบิร์ด
ยังคือ เนี่ยมันไกลนะ เห็น
กรอบเนาะ
ชุดต้นไม้กับเบิร์ดเนาะ มันพอกินนะ มาต้มใส่น้ำแม่นาง พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อปลาลูกเด้อสบายดี